สวัสดีครับไลฟ์นี้10นาทีพอวันนี้ EP ที่70แล้วครับขออนุญาตแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับไลฟ์นี้10นาทีพอวันนี้ EP ที่70แล้วครับขออนุญาตแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับ วันจันทร์ แรกของเดือนกุมภาพันธ์ อ๋อใช่ ผมว่าจะปักตะกร้า พรุ่งนี้ละกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเมย์เหรอครับสวัสดีครับ บางคนบอกว่า ให้ทักทายคนที่เข้ามาในไลฟ์นะครับผมรู้สึกว่า เวลาทักกันปุ๊บพอเขาไม่รู้จักผมปุ๊บเขาจะออกไปทันที <laughs> ก็เลยไม่แน่ใจว่าการทักทาย เรียกชื่อเขามันดีจริงหรือเปล่านะครับแต่ตอนนั้นสมัยที่เป็นมือใหม่ มักจะเป็นอย่างนี้พอเข้าไปในไลฟ์ไหนเขาก็จะบอกว่าให้เราพยายามที่จะ ให้เขาเรียกชื่อเราให้ได้โน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะ ผมก็เลยพอผมมาเริ่มไลฟ์เองผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากจะเรียกชื่อ ทุกๆท่านที่เข้ามาในไลฟ์นะครับทักทายกัน นะครับแต่ก็รู้สึกว่าบางครั้งพอเรียกชื่อปุ๊บเขาก็ออกจากไลฟ์ไปทันที <laughs> เหมือนเขาไม่อยากที่จะให้เรียกอะไรประมาณนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็แต่ละคนก็คงจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ ไลฟ์ของผมนะครับจะส่วนใหญ่จะไลฟ์สั้นๆเอง10นาทีนะครับไม่ได้ไลฟ์นานแต่ก็มักจะกินเวลานิดหน่อยพอตอนเกริ่นนำหรือตอนอะไรประมาณนี้นะครับพอเริ่มมีคนเข้ามาในไลฟ์สักจำนวนหนึ่งผมถึงจะเริ่ม เอาสิ่งที่ผมนำไปอ่านมานะครับมานำเสนอสวัสดีครับน้องแนนสวัสดีครับ พอน้องแนนเข้ามาเดี๋ยวก็จะมีคนตามเข้ามาเยอะแยะ <laughs> น้องแนนเป็นเหมือนนางกวักนำโชคเข้ามา ครับ ก็ไลฟ์ผมก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งปันนะครับสิ่งที่ได้จากการอ่านหนังสือนะครับผมก็จะอ่านหนังสือตอนนี้ชื่อว่า The Psychology of Selling นะครับขายด้วยจิตวิทยานะครับ วันนี้น่าสนุกนะวันนี้เริ่มเรื่องของการขายแบบจริงๆจังๆละมีคำถามที่ใช้ในการเปิดการขายแล้วก็มีรูปแบบแพทเทิร์นที่น่าสนใจนะผมอ่านแล้วผมยังรู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะต้องเอามาเล่า แล้วก็ตั้งใจจดมาเลยตั้งใจจดมาให้มันไม่ผิดเพี้ยนขอบคุณมากครับขอบคุณน้องแนนมากครับโอเค ครับก็เลยรู้สึกว่าเรียนเชิญนะครับใคร ที่สนใจจับตลาดออนไลน์นะครับหรือ ในอาชีพในชีวิตจริงมีโอกาสได้ค้าขายมีโอกาสได้เป็นนักขายอะไรประมาณนี้เรื่องราววันนี้น่าจะมีประโยชน์พอสมควรนะครับหรือถ้าทุกๆท่านทราบดีอยู่แล้วผมเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนก็ขออภัยด้วยนะครับแต่สำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่า เรื่องราววันนี้มีประโยชน์พอสมควรเลยสำหรับใครที่อยากจะ ทำธุรกิจนะครับคนที่ทำธุรกิจคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราอาจจะต้อง ขายอะไรบางอย่างอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้เราจะเป็นพนักงานประจำก็เถอะเราก็ต้องขายความสามารถของเราขายเวลาของเรานะครับฉะนั้น การเรียนรู้เรื่องของการขายไว้ก็ไม่เสียหลายนะผมเชื่อว่านะครับโดยเฉพาะในยุคที่ออนไลน์มันเฟื่องฟูแบบนี้นะครับบางคนอาจจะมีงานประจำทำกลางวันนะครับพอตอนเย็นก็มา ทำธุรกิจอีกอันหนึ่งบนแพลตฟอร์ม TikTok นะครับอาจจะปักตะกร้าเป็น Affiliate ก็ได้นะครับ Affiliate นี่ก็เรียกว่าเป็นธุรกิจที่ คล้ายๆกับจับเสือมือเปล่านะครับ ใช้อาศัยทักษะในการ โน้มน้าวใจคนในการพูดชักจูงอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราทำเรื่องนี้ได้ยอดเยี่ยมบางทีเราอาจจะสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยจากธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนก็ได้นะครับไม่มีความเสี่ยงอะไรประมาณนี้ฉะนั้น ทักษะเรื่องของการขายผมก็เลยรู้สึกว่าสำคัญมีความสำคัญเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในยุคที่ออนไลน์ มีการเจริญเติบโตมีคนใช้เยอะนะครับคนเดี๋ยวนี้ไม่เกี่ยงที่จะซื้อของออนไลน์นะครับถ้าเขารู้สึกว่าแพลตฟอร์มนั้นเขาไว้ใจได้นะครับ มีการ ดูแลเรื่องของว่าอย่างน้อยมีการจัดส่งจริงถ้าไม่จัดส่งจริงคนขายจะยังไม่ได้เงินไปอะไรประมาณนี้นะฉะนั้น คนก็เลยเริ่มเปิดใจกับการซื้อของออนไลน์มากขึ้นนะครับนั่นก็แปลว่าตลาดมันก็ใหญ่ขึ้น พอตลาดใหญ่ขึ้นเนี่ยถ้าเราสามารถ มีสินค้าบางอย่างที่ทุกคนตามหาได้ ก็แน่นอนแหละเราก็สามารถจับตลาดในโลกออนไลน์ได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับโอเคอย่างนั้นวันนี้ผมขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะครับดึกละ ขออนุญาตจับเวลา 10 นาทีนะครับโอเค วันนี้เรายังคงอยู่กับหนังสือชื่อว่า The Psychology of Selling นะครับขายด้วยจิตวิทยาโดยคุณ Brian Tracy นะครับ เนื้อหาของวันนี้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของ คำว่าการวางแผน ล่วงหน้าเพื่อป้องกันการนำเสนอที่ไม่เอาไหน <laughs> ซึ่งเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่านักขายที่ทำยอดขายติดอันดับท็อป 10 เนี่ย ร้อยทั้งร้อยเลยก็คือจะวางแผนการนำเสนอการขายล่วงหน้าเสมอนะครับส่วน นักขายที่ อยู่อันดับท้ายๆเนี่ยก็มักจะไปวางแผนหน้างานไป ด้นสดหน้างานประมาณนี้นะครับฉะนั้น สิ่งสำคัญเลยก็คือว่าคุณจะต้อง วิเคราะห์วางแผนว่าตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงขบวนการที่ไปเจอกับว่าที่ลูกค้าเนี่ย จะนำเสนอเป็นขั้นเป็นตอนอย่างไรนะครับขบวนการ เรียนรู้คำถามต่างๆนะครับเพื่อที่จะใช้เปิดใจคุณจะพูดว่าอย่างไรคุณได้วิเคราะห์ว่าที่ลูกค้าคนนี้มาแล้วนะครับเขาน่าจะสนใจเรื่องอะไร พอไปถึงปุ๊บคุณก็มีคำถามที่จะใช้เปิดใจเปิดความสนใจของเขาอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้น สิ่งนี้มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่า กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ความต้องการของว่าที่ลูกค้านะครับ เพื่อที่จะได้แนะนำว่าสินค้าของเราเนี่ยทำอะไรให้กับเขาได้บ้างนะครับแล้วก็สามารถช่วยเขาในเรื่องใดได้บ้างนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญของการนำเสนอนะครับถ้าเราเอาแต่พูดว่าสินค้าเรามีคุณสมบัติดีอย่างไร สินค้าของเราทำมาจากอะไรสินค้าของเรายอดเยี่ยมอย่างไร ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเขาล่ะ <laughs> คุณขายของดีก็โอเคแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะนึกออกไหมครับฉะนั้น สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าสินค้าเราเป็นอะไรแต่สินค้าของเราทำอะไรให้กับเขาได้บ้างนะครับอันนี้คือ คีย์หลักข้อใหญ่ใจความเลยนะครับจะละเลยจุดนี้ไม่ได้นะครับคุณสมบัติเป็นเรื่องรองแต่ทำอะไรให้กับเขาได้บ้างอันนี้เป็นเรื่องหลักนะครับ ขอบคุณคุณมาลีนะครับที่ตามกันนะครับเดี๋ยวลงไลฟ์ผมจะไปตามกลับนะครับโอเค เสร็จแล้ว เขาก็มีตัวอย่างนะครับการนำเสนอเนี่ยผู้เขียนเอาวิธีการนำเสนอยกตัวอย่างมาให้2วิธีนะครับซึ่งผมรู้สึกว่า2วิธีนี้มันเป็นเหมือนทางลัดเลยล่ะนะครับถ้าเราทำให้มันคล่องสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับทุกธุรกิจทุกสินค้าที่ขายเลยนะครับฉะนั้นลองจำดูนะครับลองจำเอาไปใช้ดูแล้วก็ไปปรับให้มันเหมาะสมสอดคล้องกับสินค้าที่เราขายนะครับ ผู้เขียนบอกว่าแบบแรกเนี่ยได้แก่ แสดง บอกเล่าและถามนะครับแสดงบอกเล่าและถามนะครับ ในหนังสือผู้เขียนยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าเรากำลังขายซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะครับสิ่งสำคัญก็คือแสดงเราก็ทำให้ว่าที่ลูกค้าเราดูบนหน้าจอว่าซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ของเราทำอะไรได้บ้างนะครับ บอกเล่านะครับก็พูดถึงว่า ในซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยประโยชน์ของมันคือเรื่องอะไร นะครับแล้วคำถามก็คือบอกว่า ถ้ามันทำได้แบบนี้ถ้ามันให้ประโยชน์แบบนี้คุณว่ามันน่าสนใจไหม นะครับ แสดงบอกเล่าและถามนะครับโอเค ผมยกตัวอย่างของผมละกันนะครับในธุรกิจของผมเนี่ยผมกำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพโปรแกรม FeelGreat จะช่วยปลดความกังวลใจจากโรคเรื้อรังไม่ติดต่อนะครับถ้าผมจะใช้การนำเสนอแบบนี้นะครับผมอาจจะหยิบซองไบออสขึ้นมานะครับแล้วผมก็บอกว่า ตอนที่หยิบซองไบออสขึ้นมาเนี่ยผมกำลังแสดงละนะครับแสดงให้ลูกค้าละนะครับแล้วผมก็กล่าวว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถจัดการกับน้ำตาลและไขมันส่วนเกินในร่างกายของคุณได้ นะครับ จะทำให้ผลเลือดของคุณกลับมาเป็นปกติได้นี่ผมกำลังบอกเล่านะครับเสร็จแล้วผมก็ถามเขากลับว่า ไม่ทราบว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับคุณหรือเปล่านะครับผมก็ถามคำถามกลับไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้ด้นสดหน้างานเราไม่ใช่เพิ่งเดินมาเจอเขาเราวิเคราะห์เขามาแล้วนะครับฉะนั้นเรารู้แล้วล่ะว่าเขากำลังมีความกังวลใจจากอาจจะเรื่องของน้ำตาลอาจจะเรื่องของไขมันนะครับ ผมก็แค่แสดง แล้วก็บอกเล่าคุณสมบัติแล้วผมก็ถามว่ามันมีประโยชน์กับเขาไหม อันนี้คือวิธีที่1นะครับวิธีที่2เขาเรียกว่าการนำเสนอแบบ3ส่วนนะครับการนำเสนอแบบ3ส่วนได้แก่ เพราะจุดๆคุณจึงเดี๋ยวนะเพราะจุดๆคุณจึงสามารถจุดๆขอบคุณมากครับใครให้หัวใจส้มผมเอ่ย พี่ป่านอ๋อขอบคุณมากครับ <laughs> น้องป่านนั่นเองนะ โอเคขอบคุณนะครับ เพราะจุดๆคุณจึงสามารถจุดๆซึ่งหมายความว่าจุดๆ3ส่วนนะครับ3ส่วนนะครับ โอเค แต่3ส่วนนี้ต้องเรียงตามลำดับนะครับคำว่าเพราะเนี่ย หมายถึงคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์นะครับคุณจึงสามารถหมายถึงประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งหมายความว่าหมายถึงประโยชน์ของลูกค้านะครับ คุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ ส่งผลให้เกิดประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ ส่งผลให้เกิดประโยชน์กับลูกค้านะครับ3ส่วนแบบนี้นะครับ เรียงตามลำดับ ยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นนะครับผมทำให้ดูยกตัวอย่างเช่น เพราะสารสกัดจากใบชาเยอร์บามาเต้ อันนี้คือเพราะคุณสมบัติสารสกัดจากใบชาเยอร์บามาเต้ในยูนิมาเต้นะครับ คุณจึงสามารถทำ IF ได้อย่างง่ายดาย นะครับอันนี้คือประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ละ นะครับตัวแรกเป็นเพราะสารสกัดนี่เป็นคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์เพราะสารสกัดจากใบชาเยอร์บามาเต้ในยูนิมาเต้ซองนี้ คุณจึงสามารถทำ IF ได้อย่างง่ายดายนะครับ เสร็จแล้ว ประโยชน์ของตัวลูกค้าละซึ่งหมายความว่า คุณสามารถจัดการกับภาวะดื้ออินซูลินและโรคเรื้อรังไม่ติดต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ3ส่วนครบถ้วนนะครับเพราะเป็นคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ ซึ่งหมายความว่า ไม่ใช่สิ คุณจึงสามารถเป็นคุณสมบัติหรือประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ ซึ่งหมายความว่าเป็นประโยชน์ที่เกิดกับตัวลูกค้าเอาใหม่นะผมงงเอง เพื่อนๆอาจจะไม่งงผมงงเองนะครับโอเค เพราะสารสกัดจากใบชาเยอร์บามาเต้ที่อยู่ในยูนิมาเต้ซองนี้ คุณจึงสามารถทำ IF ได้อย่างง่ายดาย ซึ่งหมายความว่าคุณจะสามารถจัดการกับภาวะดื้ออินซูลินและโรคเรื้อรังไม่ติดต่อของคุณ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ฉะนั้นอันนี้คือวิธีการนำเสนอเพื่อเปิดใจเขานะครับ2วิธีนี้นะครับอย่างแรกก็คือแสดงบอกเล่าและถามอย่างที่2ก็คือเป็น3ส่วนคือเพราะ คุณจึงสามารถ ซึ่งหมายความว่านะครับ ลองจำสองวิธีนี้ไปใช้นะครับในการเริ่มต้นพูดคุยกันในเรื่องของคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการเปิดใจเรื่องของประโยชน์ของ Product อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่หนังสือเล่มนี้ นำมาฝากนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เขาผู้เขียนก็บอกว่าให้ไปฝึกนะครับให้พูดให้คล่องปากเมื่อวานเราได้รู้ วันซืนเราได้รู้มาแล้วว่าลูกค้ามีอยู่6ประเภทนะครับ เมื่อวานเราได้พูดถึงว่าเราจะต้องซ้อมบทบาทในการพูดคุยกับลูกค้าแต่ละประเภทนะครับ วันนี้เราพูดถึงว่าแล้วเราจะเริ่มต้นคุยอย่างไรนะครับเราจะเริ่มต้นคุยอย่างไร แบบที่1นะครับ แสดงหยิบขึ้นมาแสดงด้วย BIOS Life S ซองนี้นะครับ บอกกล่าวว่า ตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างคือคุณสมบัติแล้วก็ถามว่าสิ่งนี้มีประโยชน์กับคุณหรือเปล่านะครับนี่คือแบบที่1นะครับแบบที่2เพราะสารสกัดจากสิ่งนั้นสิ่งนี้เพราะ ความแบนของหน้าจอในหนังสือเขายกตัวอย่างว่าเป็นหน้าจอโทรทัศน์จอแบนเพราะ โทรทัศน์หน้าจอโทรทัศน์ที่มันแบนราบขนาดนี้ คุณจึงสามารถมองเห็นได้ทุกทิศทุกทางซึ่งหมายความว่าคุณจะสามารถ ดูหนังหรือใช้เวลาร่วมกับครอบครัวได้อย่างมีความสุขนะครับ เพราะคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ คุณจึงสามารถประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ซึ่งหมายความว่า คุณจะได้รับประโยชน์จากสินค้านี้อย่างไรนะครับจำ2เรื่องนี้ไว้แล้วก็ไปฝึกให้คล่องๆนะครับวันนี้ก็น่าจะเอาสิ่งนี้มาฝากกัน ผมอาจจะพูดงงๆสับสนไปนิดหน่อยใครสงสัยอะไรก็ทักถามมาได้นะครับหรือจะคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะครับ โอเค หมดเวลาพอดี10 นาที โอเควันนี้ใครมาบ้างเอ่ย น้องอีฟเหรอครับสวัสดีครับน้องอีฟโอ้ได้ให้กุหลาบด้วยสวัสดีครับ ขอบคุณน้องป่านนะครับกดหัวใจส้มให้นะครับคุณมารี follow เดี๋ยวผมไปตามกลับนะครับ ขอบคุณน้องแนนนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ โอเค โอเค คอนเทนต์ผมก็น่าจะประมาณนี้นะวันนี้นะครับวันนี้ประมาณนี้มีประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับวันที่8วันที่8นะครับวันที่8ก็มีงานเกี่ยวกับ ให้ความรู้นะครับจากบุคลากรทางการแพทย์3ท่านเลยนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเรื้อรังไม่ติดต่อทั้งหลายที่เราเรียกว่าโรค NCD นะครับการจัดการกับภาวะดื้ออินซูลินนะครับฉะนั้นถ้าใครกำลังมีปัญหาเรื่องนี้นะครับอยากจะได้รับข้อมูลก่อนเอาข้อมูลก่อนนะครับ ได้รู้ข้อมูลว่าไอ้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นสาเหตุมันจากอะไรนะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราจะแก้ปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยเราต้องรู้ว่า ต้นตอของปัญหาที่แท้จริงคือเรื่องอะไรนะครับ วันนี้คนส่วนใหญ่เนี่ย เป็นปัญหาโรคเรื้อรังกันเยอะโรคเบาหวานโรคไขมันในหลอดเลือดโรคความดันสูงนะครับ โรคต่างๆที่มันไม่มีเชื้อโรคอ่ะเป็นกันเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติหลายคนรู้สึกว่าไม่อยากไปตรวจร่างกายด้วยซ้ำเพราะรู้สึกว่า พอตรวจปุ๊บเจอปั๊บ ต้องกินยาไปตลอดชีวิตเหมือนเป็นโรคที่มันจะอยู่คู่กับเราไปตลอดฉะนั้นไม่ตรวจดีกว่าจะได้ไม่เจอ เคยมีคนที่รู้จักคิดอย่างนี้กันไหมครับเนาะฉะนั้น ลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่สักนิดนึงนะครับตรวจก่อนถ้าเจอปุ๊บเรามีหนทางที่จะทำให้เราหายได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาสนใจเรื่องนี้ไหมนะครับถ้าเขาสนใจเรื่องนี้อยากจะปลดความกังวลใจเรื่องนี้หรือเจอคนที่กินยามาตลอดชีวิตนะครับเป็นเบาหวานกินยาเคมีมาตลอดเลย 7-8 ปีแล้วไม่เห็นมีแนวโน้มว่าจะหายเป็นไขมันในหลอดเลือดกินยาเคมีมาตลอดชีวิตเลยไม่มีแนวโน้มว่าจะหายผลเลือดปกตินะแต่คุณภาพชีวิตไม่ได้ดีขึ้น ถ้าเจอคนเหล่านี้นะครับ บอกเขาเลยว่าถ้าคุณรู้ต้นตอที่แท้จริงของปัญหาคุณสามารถจัดการกับต้นตอของปัญหาได้คุณจะหายจากโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อเหล่านี้ได้ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับมันนะครับมันไม่ใช่เรื่องปกติของเราที่เราจะต้องเป็นโรคเรื้อรังต่างๆนะแก้ไขเรื่อง mindset วิธีคิดเรื่องนี้ก่อนนะครับฉะนั้นวันเสาร์นี้ก็จะมีเรื่องของการให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับต้นตอของสาเหตุของโรคเรื้อรังต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นข้อมูล จากนั้น เพื่อนๆสามารถไปบริหารจัดการกับพฤติกรรมของตัวเองได้ทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถปลดความกังวลใจจากเรื่องนี้ได้ สวัสดีครับน้องเบลสวัสดีครับ พอเราจัดการกับเรื่องนี้ได้ปึ้งเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะสามารถเอาชนะโรคเรื้อรังไม่ติดต่อทั้งหลายได้อย่างแท้จริงนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ไลฟ์นี้10 นาทีผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่สนใจทักทายถามกันได้นะครับ กดติดตามกันได้ใครที่สนใจปลดความกังวลใจจริง Feel Great ช่วยท่านได้แน่นอนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไลฟ์นี้10 นาทีพอ EP ที่70ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ